ช่วงนี้เข้าหน้าฝนกันแล้วนะครับ สายฝนโปรยปรายเย็นฉ่ำใครๆก็บอกว่าหน้าฝนนั้นเป็นช่วง low season คนไม่ค่อยออกไปเที่ยวไหน แต่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ครับที่เหมาะกับการท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝน ถึงจะได้บรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำฟินไปแบบหนึ่งและที่นี่ก็คือเขาค้อ และความตั้งใจของผมในทริปนี้ก็คือ อยากจะพาทุกคนมาสัมผัสกับทะเลหมอกยามเช้า ดูพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางวิวเทือกเขาที่สวยงาม ในมุมมองแบบ 360 องศา
จะเล่นเซ Good morning ทักทายครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าแบบนี้ครับ กับแจ็คไรเดอร์จาเลนครับ แล้วก็บรรยากาศสวยๆของเขาค้อครับ แน่นอนครับ เราเปิดคลิปกันด้วยบรรยากาศช่วงเช้า เพราะถ้าคุณมาเขาค้อแล้วคุณไม่ยอมตื่นเช้า คุณอาจจะพลาดความสวยงามแบบนี้ครับ มุมที่เรามองจาก Pino Latte จะเห็นทะเลหมอกที่สวยงามกว้างๆ แล้วก็ใกล้ขนาดนี้ครับ แต่ถ้ามองถัดไปอีกนิดนึงครับ เราจะเห็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของเขาค้อที่ใครมาที่นี่แล้วไม่ไปเช็คอิน ถือว่าพลาดจริง ๆ ครับ เพราะว่ามีทั้งความสวยงามแล้วก็ได้ทำบุญกันด้วยครับ นั่นก็คือส่วนของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
และถ้าเรามองจาก Pino Latte คาเฟ่ออกไป จะเห็นพระพุทธรูป 5 องค์ ได้จากระยะไกล นั่นก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จุดเช็คอินไหว้พระสุดฮิตของเขาค้อที่ใครๆก็ต้องแวะมาชมความงดงาม วัดนี้ตั้งอยู่บนเขาที่มีชื่อว่าผาซ่อนแก้ว เอกลักษณ์ของวัดนี้ก็คือ พระพุทธรูป 5 องค์สีขาวองค์ใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านสง่างามยิ่งใหญ่ท่ามกลางขุนเขาใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยวของเขาค้อและสายหมอกที่ล้อมรอบอย่างสวยงาม ภายในบริเวณวัดยังเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วสิริราชธรรมนฤมิตที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และมีการตกแต่งลวดลายจากกระเบื้องเซรามิก และหินสีสันสดใส จนเกิดความงดงามแปลกตาเป็นอย่างมาก ที่สำคัญบริเวณรอบๆวัดนั้น ยังล้อมไปด้วยทิวเขาสูงสลับทับซ้อนกันทำให้ที่นี่มีบรรยากาศที่ดี มีวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม ชวนให้พวกเราเข้าไปชม วัดผาซ่อนแก้วจึงกลายเป็นแลนด์มาร์คหลักของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่คนส่วนใหญ่มักจะแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ ชมความงดงามของวัดนี้กันอย่างไม่ขาดสาย ถือเป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็น unseen ของไทยเลยล่ะครับ
สวัสดีพี่ชาย
สวัสดีครับคุณแจ็ค
โอ้โห มาเขาค้อมาเพชรบูรณ์นี่นึกถึงพี่หนึ่งนะครับเพราะจริงๆพี่หนึ่งเนี่ยชวนผมไว้ตั้งแต่เราเจอกันงานของ FB ที่กรุงเทพบอกถ้ามาเขาค้อต้องโทรตามเลย
ยินดีครับยินดีครับ
แล้วผมโทรตามเลยแล้วผมชอบตรงไหนรู้ไหมเจอกันที่วัด
ไปเลยครับงั้นอะนี่เลยครับไปเที่ยวทำบุญกัน
โอ้โหพาผมมาถึงปั๊บพาเข้าวัดก่อนเลย
ใช่ครับ
สายธรรมะนำหน้านี่อะไรก็สบายแล้วล่ะพ่อ
ครับ
โอเคครับ
ไปครับทำบุญกันครับ
ไปครับไปทำบุญครับไป วันนี้ขออนุญาตนะครับพาลูกพาเมียมาเที่ยวด้วย
ครับ
โอ้แต่ชอบมากๆเลยเพราะว่าด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นพระอุโบสถของที่วัดนี้นะครับสวยงามมากๆ
ใช่ครับแจ็ค เนี่ยครับที่ว่าพญานาคเนี่ยนะครับถ้าเกิดพ่นน้ำใส่นะครับจะทำให้เกิด
ฮะ
เงินทองไหลมาเทมาเกิดโชคลาภ
คือสำหรับใครที่มาวัดนี้
ครับ
ต้องมาเดินผ่านซุ้มนี้
ใช่ครับเป็นไฮไลท์เลย
เพื่อรับน้ำที่พญานาคทั้งซ้ายและขวาเนี่ยพ่นใส่
ครับ
ก็คือพญาศรีสุนันท์กับพญาศรีสุทน
ครับ
จะเป็นสิริมงคลใช่ไหมฮะ
ครับไปครับลุยครับ
งั้นไปครับ
วัดธรรมยานสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์บูชาพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงสมัยเป็นเจ้าคุณพระสุธรรมยานเถระซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เน้นสอนให้เข้าถึงธรรมะจึงนำคำว่าธรรมยานมาตั้งเป็นชื่อวัดเพื่อสื่อความหมายว่าสถานที่เปรียบเสมือนเรือที่เป็นยานพาหนะเพื่อนำพายเข้าถึงธรรมวัดแห่งนี้เปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีคุณค่าทางจิตใจเปิดให้พุทธศาสนิกชนที่สนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมพร้อมที่พักสำหรับปฏิบัติธรรมไว้คอยให้บริการและภายในวัดนั้นบรรยากาศร่มรื่นโอ้โหโอบล้อมไว้ด้วยภูเขาบรรยากาศดีครับไม่ร้อนมากเหมาะที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนและเมื่อเข้ามาด้านในสุดก็จะพบกับพระอุโบสถสีขาวที่มีโครงสร้างที่สวยแปลกตาด้านหน้านั้นมีรูปปั้นพญานาคพ่นน้ำสององค์ความยาว35 เมตรชื่อว่าพญาศรีสุทนและพญาศรีสุนันท์ประติมากรรมพญานาคตั้งโดดเด่นบริเวณสระน้ำในส่วนหัวนั้นเชิดขึ้นครับคอยพ่นน้ำส่วนลำตัวยาวคดเคี้ยวไปจนสุดปลายสระอ่อนช้อยสวยงามจริงๆหากใครเดินผ่านเข้าไปยังพระอุโบสถก็จะได้รับละอองน้ำเย็นๆมากระทบผิวกายจากพญานาคที่พ่นน้ำออกมาและมีความเชื่อว่าหากเดินผ่านละอองน้ำเนี้ยจะมีโชคลาภและอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขและภายในพระอุโบสถยังประดิษฐานพระประธานสีทองอารามน่าเลื่อมใสจริงๆ วัดธรรมยานตั้งอยู่ที่บ้านห้วยน้ำบ่อ ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มีรูปปั้นพญานาคคู่โดดเด่นตั้งตระหง่านเป็นแลนด์มาร์คที่รู้จักไปทั่วประเทศ พร้อมกับมีการร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคสององค์นี้ จนมีการขนานนามว่าเป็นพญานาคพ่นทรัพย์ เนื่องจากมีผู้คนไปขอพรและได้โชคลาภกลับไป ตามตำนานก็เล่าว่าพญานาคสององค์นี้เป็นจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่ผู้เปี่ยมบารมีและตบะญาณแก่กล้า ผู้ปกครองวังบาดาลแถบแม่น้ำมูลทั้งหมด แถมยังเป็นยอดแห่งนักปฏิบัติธรรม และมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง หากใครได้มาสักการะขอพร จะสัมผัสถึงพลังแห่งความเร้นลับและความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก จนขนลุกไปทั่วร่างกาย พอเดินเข้ามาที่ The Blue Sky Restaurant ผมนึกว่าที่นี่ประเทศอังกฤษครับ เพราะบริเวณโดยรอบนั้นเต็มไปด้วยสวนดอกไม้สวนต้นไม้เต็มเลยอุ้ยที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านชนบทเล็กๆ ในประเทศอังกฤษ feeling ของที่เนี่ยก็คือหมู่บ้านในสไตล์ English Country ที่ถูกห้อมล้อมด้วยภูเขาและสวนดอกไม้ รูปแบบสถาปัตยกรรมและการตกแต่งเรียกได้ว่าถอดแบบออกมาจากหมู่บ้านชนบทจริงๆครับสำหรับที่ The Blue Sky Garden เป็นสวนอังกฤษขนาดใหญ่กว่า 10 ไร่ และมีที่สำหรับไว้ถ่ายรูปมากมาย ทั้งมุมสวนดอกไม้ มุมคาเฟ่ ทุ่งวงกต The Maze และโซนใหม่ที่มีbackground เป็นปราสาท พร้อมดอกไม้สีสันสวยงาม ให้เก็บภาพกันไป เหมือนอยู่ท่ามกลางเมืองแห่งเทพนิยายเลยล่ะครับโอ้ย ส่วนทริปหน้าครับแจ็คไรเดอร์จะพาไปเที่ยวไปเช็คอินที่ไหน ติดตามกันต่อนะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจ แชร์ให้น้องด้วยนะ ขอร้อง <laughs>